เอาละครับเพื่อนๆ ต่อจากนี้ไปผมจะมารีวิวดิจิมอนลับอีกหนึ่งตัวนะครับดิจิมอนตัวนี้เนี่ยสีฟ้าๆแบบนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากปิกาจูอ่ะไม่ใช่วีมอนเนี่ยวีมอนเนี่ยแต่ก่อนเดิมทีมีร่างทุกร่างเลยร่างสุดยอดร่าง Burst Mode ร่างจอเกสแต่ล่าสุดไม่นานมันทำร่าง U มาและตัวนี้ก็ได้ปลดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพื่อนคนนี้ก็ปลดทุกตัวเลยแทบจะทุกตัวเลยนะครับไปถึง U ได้อย่างไรพระเอกขนาดนี้มันก็ต้องไปได้สิมาดูกันนะครับวิวัฒนาการของวีมอนตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายโจเกตกับวอร์มอนนะครับสายอิมพีเรียลนะวีมอนกับวอร์มอนอิมพีเรียลซึ่งปกติเนี่ยจะโจเกตไปทาง Fighter Mode แล้วก็ Paladin ปกติแต่เนื่องจากว่า Fighter Mode Awaken เคยรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้มันเข้ามาเพื่อไปสู่ร่าง Paladin Awaken จริงๆมันคือร่างเดิมนั่นแหละแต่เกมเขาคงมองเห็นว่าพระเอกเนี่ยมันจะอ่อนไม่ได้มันก็ต้องทำให้มันเก่งแล้วมันต้องได้ใช้แล้วสุดท้ายมันก็เก่งจริงๆเนี่ยขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในระดับ U ได้เดี๋ยวเราวิวัฒนาการกันเลยนะครับเริ่มจาก Fighter Mode ธรรมดาก่อนไม่ใช่ Fighter Mode Imperialdramon ก่อนอ่ะตัวใหญ่มาก Imperialdramon ตัวนี้ทุกคนมีแต่พอร่างต่อไปมันเป็น Awaken แล้วนะครับมันก็จะเป็นนี่ตัวนี้ครับวืบแล้วร่างต่อไปดิจิมอน U ไปนี่คือครั้งแรกของผมนะที่จะได้แปลงร่างเองขนาดนี้นี่ครับพาลาดินอุ้ยมีดาบด้วยโอ้พาลาดิน Awake ใช่ไหมชื่อชื่อเต็มชื่ออะไร Imperialdramon Paladin Mode Awaken นะครับโอ้โหโหมดขี่สวยมากนะเหมือนตอนกลายร่างเลยแล้วก็โมเดลมีการเปลี่ยนใหม่นะโมเดลมีการเปลี่ยนใหม่นะสีขาวปีกเปิกนะครับต่างจากเดิมนิดนึงก็ต่างก็มันตัวเดียวกันนะเนาะมันคงทำต่างมากไม่ได้แต่ว่าเหมือนแบบอ่ะแบบใช้วัตถุดิบพรีเมียมเนี่ยพาลาดินตัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยแบบไวเบรเนียมต่างๆนะดูแร่โกอะไรต่างๆแบบพรีเมียมสุดๆเนี่ยมาดู stat กันเลยตัวนี้ระดับ U นะครับวัคซีน U เริ่มมีหลายตัวแล้วนะครับตั้งแต่ Merciful เอ โอ อี แล้วก็ Boom Lord และสุดท้ายมาพาลาดินนะครับตัวนี้พาลาดินตัวนี้เนี่ยเลือด สองหมื่นแปดพัน นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ที่มัน หนึ่งหมื่นหกพัน เพราะว่า buff ศาลาเดี๋ยวผมเอา buff ศาลาออกก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง buff ศาลามันด้วย อ่ะเอา status จริงๆมันก่อน เลือด สองหมื่นแปดพัน นะครับ พลังโจมตี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อุ้ยเยอะนะ พลังโจมตีเยอะกว่า U หลายๆตัวนิดนึงนะครับ critical สามสิบเจ็ด อืมก็สูงอยู่นะครับสูงเลยนะครับมีอยู่สี่ skill ด้วยกันนะครับ skill หนึ่งเพื่อนอัพเต็มเลยอ่ะเกือบเต็มนะ cooldown สี่วิ เอฟ สอง แปดวิ เอฟ สาม ห้าสิบเอ็ด วินะครับแต่เป็น skill ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็มี Ancient Power ด้วยพลังแห่งเอ่อพลังแห่งโบราณเหรอ พลังแห่งตำนานนะครับแล้ว เอฟ สี่ Heaven Light มีเอฟเฟกอีกด้วยนะครับ ซึ่งสี่เอฟเฟกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แต่ที่เราต้องมาเช็คก็คือ หนึ่ง มันมี สาม ตระกูล เป็นตระกูลที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ดี เอส ตัวนี้เป็น ดี เอส ด้วยนะ chipset อะไรต่างๆ ปกติ ดี เอส ไม่เคยใช้นะครับ ตอนนี้ได้ใช้กับพาลาดินและมี วี บี แล้วก็ ดับเบิลยู จี วัคซีนแสงอีกเช่นเคยเนี่ยขอดูการโจมตีหน่อยเลยปึ๊บ มา เฮ้ย ตีช้ามากเลย มันฟาดฟาดดาบช้านะตอนอ๋อผมไม่ได้ไป ช้าเพราะอะไรไม่ได้ใส่ buff ศาลาโถขอโทษทีครับ ใส่ buff ศาลาก่อน ไหนๆก็พูด buff ศาลาแล้วขอพูด buff ศาลามันเลย เป็น buff ศาลาที่ไม่เหมือนชาวบ้านด้วยนะครับเป็นพิเศษอีกแล้ว buff ศาลาพาลาดินมีอยู่ สอง buff ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่ Silver Wool Protect Peace เนี่ย เป็น buff ศาลา U สี่ ตัวนะ คิมสันเมอร์ซิฟูพาลาดิน แล้วก็ซูเปเรียนะครับ โอ้โห เป็น U สี่ ตัวที่แข่งกับ สี่ สี่ U แรกอะ่ะเนี่ยครับ สี่ U แรกกับเจอกับ สี่ U นี้อ่ะ สี่ U นี้ ตีไวยี่สิบสองนะครับ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์และเอฟเฟกต์สุดท้ายครับ เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีจากพื้นฐานขึ้นมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลองคิดดูนะ หนึ่งสองเก้าหนึ่งสาม ที่เป็นพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ย คูณอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะก็จะบวกขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น buff อีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วน buff ศาลาอีกอันหนึ่งที่เพื่อนใช้นะครับ เป็น buff ศาลาของไดโบรีเวนนะครับ จะมี สามเอฟเฟกต์ตีไวสิบแปดอุ้ยมี Attribute Damage ครับ คือตีธาตุแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้แบบใหม่เลยนะครับ แล้วก็พลังโจมตีพื้นฐานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์การใช้ buff นี้เดี๋ยวคอยดูนะ พลังโจมตีพื้นฐานเนี่ย เดิมที หนึ่งสองเก้าหนึ่งสาม ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาใช้ buff นี้นะครับ เพราะว่าจะใช้เอฟเฟกต์ที่ สาม เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก หนึ่งสองเก้าหนึ่งสาม นะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งสอง ทีนี้นะครับเรามาดูเอฟเฟกต์แอนิเมชันกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ตีอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ตีอย่างไรปุ๊บ อ่า ใช้ดาบฟัน ตีธรรมดาคือมีเสียงไฟฟ้าช็อตด้วย อุ้ย อุ้ยฟันเท่นะ ใช้ดาบอย่างเดียวเลย ไม่มีปืน ไม่มีอะไรดาบล้วนๆเลยนะครับ ฟันเท่นะ ฟันเท่นะ นี่ดูดิ อุ้ย ว้าโอ้ยสวยสวยเนี่ยครับมาดู เอฟ หนึ่ง กันดีกว่านะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือโปซิตอนเลเซอร์ยิงปืนแน่นอน มา โปซิตอนเลเซอร์ อุ้ยเสียงดูเสียงสี่วินาทีเอง เฮ้ย เอฟเฟกต์มีไหมเอฟเฟกต์มีไหม อุ้ยเสียงเสียงเสียงเท่จังเลย โอ้อุ้ยสวยนะมาดู เอฟ สอง นะครับกีก้าเดทนะครับยิงปืนอีกแน่นอนนะครับกีก้าเดท ตูมอ่ะ กลายเป็นว่า skill นี้เสียงหายแต่ว่า skill สองไอ้ skill หนึ่งเสียงดัน เยอะกว่า อ่ะยิงลูกระเบิดกีก้าเดทไปเนี่ยครับ ท่านี้ไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมไม่มีเอฟเฟกต์แปดวินาทีเนี่ยแปดวินาทีอันนี้ท่านี้แปดวินาทีวิบ อ่ามาดู เอฟ สาม กันดีกว่านะครับโอเมก้าเบดใช้ดาบแล้วนะใช้ปืนมาสอง skill แล้วถึงเวลาใช้ดาบกับเขาแล้วนะครับมา โอเมก้าเบดอุ้ย โอ้โหลีลามาก เนี่ยครับมีการถอดร่างเงาเนี่ยครับ เอ่อมีเอฟเฟกต์ด้วย ยี่สิบวินาทีเพิ่ม critical damage เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่ม critical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ critical damage คือ buff ที่กดแล้วแรงอ่ะเช่นเดียวกับการที่ เรา buff อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเช่นเดียวกับการ buff critical damage อันเนี้ยหรือเทียบเท่ากับพวก option ต่างๆเนี่ย critical damage ของประดับอะไรพวกนี้มันคือออปนั้นเลยอ่ะคือเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่อยู่ได้ประมาณสามสิบวิแต่ว่าเอฟเฟกต์ เอฟ สาม เนี่ยมัน cooldown ห้าสิบเอ็ดวิฉะนั้นมันมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีทำให้ตีแรงขึ้น คือมัน support กับ buff ศาลานะ buff ศาลามันเพิ่ม attribute คือตีพื้นฐาน ตีธาตุแล้วเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานอีกบวกกับ buff เอฟ สาม อีก เนี่ย บวกกับ buff เอฟ สาม อีกทำให้ตี cri damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเน้นตีอย่างเดียวเลยเนี่ยมาดู เอฟ สี่ นะครับ Heaven Light นะครับมีเอฟเฟกต์ ด้วยแล้ว cooldown เพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นอยากรู้เอฟเฟกต์มากเลยอันดับแรกลองใช้ก่อน หุย skill หมู่มีเอฟเฟกต์คือเพิ่ม skill damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเยอะกว่าคิมสันอีก skill damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วระยะเวลาที่เพิ่มเนี่ยสามสิบวินาที ทุกคนลองจับเวลา buff ที่ใช้เหลือสิบสองวิ skill ที่ใช้เหลือสิบสองวิ ใช้ได้เท่ากันน่ะ ฉะนั้น boost skill damage อันเนี้ย boost ต่อเนื่องได้เลยเพราะว่าเอฟเฟกต์มันมาพอดีกับ buff หมด พอดีเป๊ะเนี่ย โอ้โห เป็น buff ที่เอฟเฟกต์เท่ากัน ไม่มีช่องว่างเลยเนี่ยแสดงว่า buff เนี้ยต้องใช้บ่อยๆ เพราะว่ามันเพิ่ม skill damage ตัวเองนะ เออสามสิบวินาทีด้วย แล้วก็เป็น skill หมู่ด้วยไว้ดี เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นสาย damage ล้วนๆเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย เรามา test ที่ดันอโพคาริมอนดีกว่านะครับ จัดไปเลยขอแพ้ทางก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราอยาก test นานๆ ปึ๊บ ปึ๊บ buff เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ฉายาอะไรนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนฉายาแล้วใช้ฉายาของซูพิเลียไปเลยนะไม่ใช่ของ เอ แอล อี ไปเลย เพราะว่าเพื่อนเคยใช้ เอ แอล อี Hit rate เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปะเข้าดันเลยนะครับปึ๊บ เปิด นี่ ตารางการต่อสู้ขึ้นด้านขวานะครับ ดี พี เอส ตรงนี้นะครับป้าบ let's go ไปถึงเนี่ย เอฟ สี่ ก่อนเลยดีกว่าไหมเพราะว่า เอฟ สี่ เพิ่ม damage ตัวเอง ครับมา buff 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 ปึ๊บ พร้อมยัง พร้อมเลยปึ๊บ เอฟ สี่ นี่ครับ อ่า เอฟ สี่ มี เอส บี แล้ว เอฟ สาม ต่อ วีด แล้วก็ เอฟ หนึ่ง เพื่อนอัพ เอฟ หนึ่ง นำนะครับ โอ้ เอฟ หนึ่ง เอส บี ดี ปึ๊บ เอฟ สอง ต่อเลย เอฟ สอง ต่อแล้วก็ เอฟ หนึ่ง ต่อ เอฟ สอง เอฟ สี่ มันมาอีกแล้ว คือ skill มันเยอะไปหมดเลยไม่รู้จะแชร์ไหนก่อน เอฟ สี่ เพิ่ม damage ก่อนเราจะเอาเพิ่ม damage มันมาแล้ว เพิ่ม damage มา แล้วก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ สอง ต่อ เราไม่รู้ใจเราไม่แน่ใจ combo ของตัวนี้นะครับแต่ว่าเราใช้เท่าที่เราใช้ไปก่อน อ่ะ เอฟ สาม มาแล้วนะครับ เอฟ สาม มาแล้ว เอฟ สาม มาแล้ว เอฟ สาม มาแล้วเราใช้ เอฟ สาม เลย ยิง เพิ่ม critical damage แล้วก็ เอฟ สี่ ต่อครับ โอ้ยแบบต่อเนื่องเลยอะ เอฟ สอง เอฟ สอง เอส บี ดี คือ เอส บี ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวพวกนี้ เอส บี ดี กระจุยกระจายอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วครับ จัดไป โอ้โห คือ skill มันเร็วจนไม่รู้ว่าจะต้องใช้อันไหนก่อนระหว่าง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง อ่ะ คือหลายๆตัว U อ่ะมักจะเป็นแบบเนี้ย คือ skill มันค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยว เอ่อ เลยมองไม่ทันเลยทางด้านขวานะครับ เอฟเฟกอะไรยังไง แต่รู้ว่าอ่ะ damage มันดี แล้วก็เอฟเฟก เอฟ สี่ มันอ่ะ เนี่ย เวลามันใช้แต่ละครั้งอ่ะ มันจังหวะมันมาทันพอดีเลยอ่ะ มันก็เลยน่าจะได้เปรียบนะครับ buff ดีถือว่า buff ดีแต่ไม่มี support นะ คือมัน buff ตัวเองล้วนๆเลย คือเพิ่มความแรง ถ้าในตี้มีตัวนี้เนี่ย โอเค ได้ได้ damage และหนึ่งตัวนะครับ คือระดับ U แทบจะแยกสองฝั่งได้เลยว่าตัวไหนแม่ง damage ตัวไหนแม่งไขข้อข้องใจ skill หมู่ว่าระยะมันไกลแค่ไหน เดี๋ยวผมมา test นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า test ตอนนั้นเราไม่ค่อยเห็นเนี่ยมา test ตรงนี้เลยนะครับอ่ะระยะตรงนี้นะครับก็น่าจะพอสังเกตได้ว่า เอฟ สี่ ที่มัน cooldown สามสิบ วิและ buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สามสิบ วิได้เนี่ย มันไกลแค่ไหนลองดู โอ้ลำโพงแตก โอ้โห ก็กว้างนะ รัศมีวงกลมตรงนี้นี่ประมาณนี้ ประมาณประมาณนี้ ก็อาจจะน้อยกว่า โอ เอ็กซ์ หรือเปล่าเนี่ยหรือพอๆกันก็มองออกมองยากอะ่ะ เดี๋ยว test อีกรอบนึง อ่าลองตรงนี้นะปึ๊บ ว่าจะถึงแถวๆบริเวณนู้นไหมนะหนึ่งสองสามอ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงซอกนู้นไม่ถึงซอกนู้น ประมาณกลมๆใหญ่ๆนะครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะนะครับกว้างอยู่นะ สามารถไประเบิดห้องเอ่อห้องไข่เบสยากได้นะครับ น่าจะตุ้มตามกันเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับการรีวิวของพาลาดินสุดหล่อสุดเท่สุดสุด cool ตัวนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับ เอ้ยยูมันก็เหลือไม่กี่ตัวแล้ว จัดให้หมดเลย